สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ด ใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะมารีวิวช้ากว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยผมไม่สบายนะครับเพื่อนๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทั้งฝนทั้งร้อนนะครับ เจ็บคอนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเจ็บคอแล้วก็เสียงแหบนะครับไม่มีเสียงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมันยังไม่ได้ตรวจเลยนะครับ นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครสุดแกร่งกลับมารีหลังเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีการ์ดตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกจะเป็นวินเทอร์นะครับต่อมากาลาสีอเลเซ่นะครับ ฮารายองพลิวซินดี้ จูน่า จูนี่ สวีทมิเมียน อิมเมทัลมิเมียน เอเลนบอส อัศวินเหล็ก นะครับแล้วก็ เลวาเทียน เกล ด้า มีตัวละครสายตีบอสมาด้วย2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามันตามหาแบบไหนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดู ว่า แนะนำเป็นตัวไหนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังสามารถเล่นได้ในเมตาปัจจุบันนี้นะครับ วิธีการตามหานะครับเป็นการตามหาแบบ แพ็กการ์ดซูเปอร์นะครับก็ เป็นการสุ่มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โอ้โหอย่างแพงนะครับเพื่อนๆ ปกติมันจะเป็นแพ็กการ์ด200แล้วก็600หรือเปล่านะครับ เฮ้ยมันแพงมากเลยนะเนี่ย900แล้ว rate drop มันเท่าไหร่วะกว่าจะได้ กุญแจทรงพลัง S 26% มันก็เยอะอยู่นะ การ์ดแลกเปลี่ยนอัญมณี costume 0.001 เหี้ยใครจะไปได้ การ์ดตัวละครระดับ S อันนี้ 56.999% นะครับ ตัวละครระดับ S บวก 17% ในบรรดาตัวละครระดับ S บวกก็จะมี 1% ก็จะเป็นการ์ด EVO นะครับก็ตามนี้เลยการ์ด EVO นะครับเพื่อนๆโอ้มาเยอะอยู่นะครับ กุญแจทรงพลังนะครับมันก็ rate drop เยอะนะครับ โอเคคุ้มกับราคาเพชรที่เราเสียไปอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า แต่ละตัว มันใช้กุญแจไปเท่าไหร่บ้างนะครับ วินเทอร์ใช้ 20 กุญแจ อ๋อ อันนี้ใช้ 20 กุญแจหมดเลยนะครับ มีแค่ มีเมียน เอเลนบอส แล้วก็ เลวาเทียน เกลด้านะครับ พวกนี้ อันนี้มีเมียนใช้ 18 นะครับ อันนี้ 3 ตัวนี้ใช้ 18 นะครับ ส่วนตัวตีบอส 2 ตัวด้านล่างใช้ 15 นะครับ ถามว่าแนะนำเป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆในเว้นนี้ ผมแนะนำเป็นวินเทอร์นะครับ เป็นการ์ดตัวละครที่ยังเล่นได้แล้วก็ ติด top rank ตลอดนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ วินเทอร์ก็สามารถเอาไปต่อกรกับคิมุน ไกอา รวมไปถึง ตัว top ในเซิร์ฟเรานะครับ สู้ได้นะครับวินเทอร์ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ถ้าให้คุ้มนะครับกับ 20 กุญแจผมก็แนะนำเป็นวินเทอร์นี่แหละนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่มีวินเทอร์แล้วล่ะ เราจะเอาตัวไหนดีนะครับ ก็ยังบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเรา มีวินเทอร์แล้ว ต้องถามเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่ามีสายวิกหรือยัง มีสายวิกโหดๆเก่งๆหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ ผมแนะนำเป็นพริ้ว ตัวนี้นะครับ น้องพริ้วของเรานะครับ แต่พริ้วนะครับมันต้องทำให้สุดนะครับเพื่อนๆมันถึงจะเก่งแล้วก็โหด ก็คือต้องเติมตำนานบวก costume ด้วยนะครับ ส่วนสายล้มนะครับ ก็แนะนำเป็น ซินดี้แล้วกันนะครับ กับ ฮารายอง อันดับหนึ่งรองลงมาจากวินเทอร์นะครับ ผมแนะนำเป็นซินดี้นะครับ skill ค่อนข้างที่จะครบนะครับ สลายโล่นี้แบบ โอ้โห คือมัน มีเอฟเฟกต์อันตรายเยอะนะครับ ตัวซินดี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เลือดไหลนะครับ รวมไปถึง skill เรียกต่างๆนะครับ แล้วก็ costume ตัวนี้ดีด้วยนะครับ เป็น skill สาบภายในแถวนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แนะนำรองลงมาเลยนะครับ ส่วนจูน่า เป็นสายวิกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าจะทำจูน่านะครับ ผมแนะนำเป็นพริ้วดีกว่าเนาะ ส่วนถ้าจะทำจูนี่เป็นสายล้ม ผมก็แนะนำให้ทำเป็นซินดี้ดีกว่านะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆมันก็ขึ้นอยู่กับที่ความชอบนะครับ บางคนเราชอบตัวละคร ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดตามความชอบแล้วก็ความเหมาะสมของเราได้นะครับ อีก 2 ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวละครตีบอสนะครับ ที่แนะนำเลยก็เป็นเลวาเทียนแล้วกันนะครับ เลวาเทียน มันดีตรงที่มันมี warp 100% เพื่อนๆนะครับ ส่วนใหญ่เห็นเขาเอาไปตีบอสกันเนาะนะครับ ผมไม่ใช่สายตีบอสนะครับ ผมก็ ยังไม่ต้องทำแล้วก็ข้ามดีกว่านะครับ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้โห มันมีการสุ่มแบบการ์ดที่เป็น costume ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เปอร์เซ็นต์มันบอกว่า 0.0001 นะครับเพื่อนๆใครจะไปได้นะครับ มันยากมากนะครับอีเวนต์นี้แล้วก็มันค่อนข้างที่จะใช้เพชรเยอะนะครับ แล้วก็เก็บสะสมกุญแจครบ 50 ดอกนะครับ เอามาแลก costume ได้เลย ถามว่ามันคุ้มกับเพชรที่เสียไปไหมนะครับสำหรับสายฟรีผมก็ว่ามันคุ้มนะครับสำหรับ คนที่มีงบ นะครับ พอที่จะสามารถซื้อ costume ได้ก็ซื้อได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมี flash sale 1 ฟรี 1 นะครับ costume บวกตำนานนะครับ ส่วนอันนี้ก็สะสมครบ 20 กุญแจนะครับ ก็จะ เอามา แลกเป็น ลุ้นรับกุญแจนะครับ 3-10 กุญแจเนาะนะครับ ไม่ต้องสืบนะครับ ได้ 3 แน่นอน ส่วนสะสมครบ 50 นะครับ ก็จะเอามาแลกเพชร 3,000 ไม่มีใครบ้าทำหรอกนะครับเพื่อนๆอันนี้ซูเปอร์บูมหงอคงนะครับ ก็สามารถไปทำกิจกรรมกันได้นะครับ ตัวนี้อีเวนต์เก่านะครับ เป็นอีเวนต์ login เนาะ สามารถรับเพชรได้ 2,800 อันนี้ผมรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาด O5 ตัวเดียวนะครับ ผมไปซื้อ 29 บาทนะครับ แพ็กเกจแบบเลือกเนาะนะครับ ก็ได้มา นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มีอะไรที่น่าสนใจกันอีกนะครับเพื่อนๆ flash sale ก็อย่างที่บอกไปนะครับ 699 บาทนะครับ เป็น แสงแห่งตำนานแล้วก็ costume อัญมณี costume นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ costume แล้วก็แสงแห่งตำนานนะครับ ไม่มีคิมุนนะครับ ไม่มีเกต้านะครับเพื่อนๆ มันก็จะมีเฉพาะตัวละครที่เอามาในอีเวนต์นั่นแหละนะครับ ผมอยากได้ของเกต้ามากนะครับ เพราะว่าอีเวนต์ที่แล้วไม่ได้ทำนะครับ หมดเยอะนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอมาเลยหลังแล้วกันนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ถามว่าแนะนำไหมนะครับ ก็ ผมแนะนำเป็น คนที่ยังไม่ได้มีการ์ดตัวละครเล่นเลยนะครับ ยังไม่มีการ์ดตัวละครโหดๆเล่นสักตัว แต่ว่ามีเพชรเหลือๆนะครับ ก็แนะนำเป็นวินเทอร์ได้นะครับ แนะนำเลย แนะนำทำวินเทอร์ได้นะครับ ส่วนถ้าใครที่มีแบบตัวละครหลักที่สามารถเอาไปเล่น ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกไกอาหรือว่า ตัวละครพวกอนูบิสอะไรพวกนี้นะครับ ที่ยังเล่นได้อยู่นะครับ ผมก็แนะนำให้ข้ามดีกว่านะครับเพื่อน รู้สึกเหมือน วันศุกร์หน้านะครับ ก็น่าจะเป็นลูกอมดาวแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็น่าจะเป็นลูกอมดาวนะครับ ส่วนใครที่ อยากทำเว้นลูกอมดาวนะครับ ก็เก็บเพชรรอดีกว่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นขี้มุนมานะครับ เพราะว่า ในอีเวนต์นี้ไม่ได้มีขี้มุนเพื่อน GM น่าจะเอาขี้มุนมาในอีเวนต์หน้านะครับ ขี้มุนไกอานะครับ ผมว่ามาแน่นะครับ แต่ขี้มุนนี่น่าจะ 80% เลย ก็ แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ อยากทำเป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำได้เลย แล้วก็แนะนำเป็นวินเทอร์อันดับหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่มีวินเทอร์แล้ว ผมแนะนำเป็นตัวซินดี้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวซินดี้นะครับ ฮารายองเอาไว้เป็นอันดับ 3 แล้วกันนะครับ ส่วนเอลิเซ่ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่เก่งแล้วก็ เล่นไม่ได้เลยทุกวันนี้นะครับ ฮารายองถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังพอเล่นได้นะครับ เพราะว่า แต่ก่อนฮารายองมันจะยังไม่มี costume เพื่อนๆพอเขาใส่ costume เข้ามาให้น้องนะครับ ก็โหดขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ สามารถเอาไปเล่น ได้นะครับ แต่ว่าลงลีกไหวไหมก็ อยู่ที่ดวงแล้วกันนะครับ นั่นแหละนะครับ ใครยังไม่มีตัวละครสายวิกก็แนะนำเป็นพิวนะครับ ส่วนพิวนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเติมคอร์สแล้วก็ต้องเติมตำนานด้วยนะครับ ถึงจะโหดนะครับ อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้องเติมตำนานแล้วก็ เติมคอร์สไม่พอนะครับ ต้องไปเติมจี้ด้วยนะครับ ผมลืมให้ดู ร้านค้าแพ็กเกจนะครับ ว่าเอาอะไรมาขายบ้าง อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าซินดี้น้องต้องเติม เครื่องรางตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นโดนัทของซินดี้นะครับ ความสามารถก็เป็นถุงมือไททันบวก มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 40% นะครับ ต้องทำนะครับ เพราะว่าเป็นจี้ support น้องถึงจะโหดนะครับ ส่วน ใครที่อยากได้ เฉพาะแสง ตำนานหรือว่าอยากได้เฉพาะ costume ก็สามารถมาซื้อในร้านค้าแพ็กเกจตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแพ็กเกจตัวละครสุดฮิตมาขายเป็นเพชร799 นะครับ ก็ไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับ เกลือแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ มัน rate มันน้อยอ่ะเพื่อนๆที่จะได้ตัวละครเก่งๆนะครับ อันนี้นะครับที่ผมบอกไปเนาะ เป็น ลูกบาศก์แบบเลือก XO นะครับ ผมก็จัดไปครับ อ๋อ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆหงอคง ใครที่ ขี้เกียจทำอีเวนต์นะครับ ก็เติมได้นะครับ อันนี้ได้หินเพชรมาด้วย 299 ไว้มาทำ combo แล้วก็ได้ ตั๋วมาด้วยนะครับ ตั๋วแปรรูปแม่นยำ3ชิ้นนะครับ อันนี้ก็คุ้ม ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครอยากได้เป็น costume ของ คิมุนหรือว่าเกรต้านะครับ ในนี้น่าจะมีแต่ว่ามันแพงเพื่อนๆนะครับ เรารออีเวนต์มาเลยหลังดีกว่านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น rune นะครับ โอ้โห 3,000 เลยเหรอ 3,000 กับ 5,000 มันจะคุ้มไหมวะเนี่ยนะครับ ผมว่า ไม่ต้องเติมหรอกนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของ rune เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามัน มันป้องกันแค่ความสามารถของการ์ดตัวละครนะครับ มันไม่ได้ป้องกันของจี้เนาะนะครับ เพราะการที่เราจะสุ่มเจอตัวละครที่เราใส่รูนมาเพื่อป้องกันมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับในแต่ละตาเนาะ อีเวนต์ลูกอมดาว อันนี้ก็เอามาขายนะครับ แพ็คซูเปอร์พรีเมียมนะครับ คูณ1ก็700 เอ้ย 7,000 ลูกอมดาวนะครับ ส่วนคูณ3ก็ 1,000 เอ้ย 18,000 โอ้โห 18,000 เลยเหรอ เก็บลูกอมดาวไว้ทำเว้นหน้าดีกว่านะครับ ไว้ทำเว้นลูกอมดาวดีกว่าเพื่อนๆนะครับ คุ้มกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็เป็นอีเวนต์มาละลายเพชรนะครับ GM ก็จะชอบเอาอีเวนต์ละลายเพชรมาก่อนที่จะมีอีเวนต์ดีๆมานะครับ รับรองว่าหลังจากอีเวนต์นี้นะครับ พอทุกคนไม่มีเพชรแล้วนะครับ มันเอาอีเวนต์ดีๆมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ผมก็ขอยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าจะรอเว้นลูกอมดาวนะครับ เว้นนี้ก็ข้ามแล้วกัน ก็มารีวิวให้เพื่อนๆ แล้วก็ผู้เล่นใหม่ แนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่มีตัวละครที่เล่นได้ ยังไม่มีตัวละครที่เล่นนะครับ ก็แนะนำให้ทำ แล้วก็มีเพชรก็ไม่ต้องรอลูกอมดาวก็ได้นะครับ วินเทอร์มันก็เล่นได้นะครับ ส่วนใครที่อยากรอลูกอมดาวเหมือนผมก็เก็บเพชรต่อๆไปเพื่อนๆ น่าจะวันศุกร์นี่แหละนะครับ ผมว่าวันศุกร์นี่แหละได้ใช้เพชรแน่ๆนะครับ แล้วก็ได้ใช้ลูกอมดาวแน่ๆ และตัวละครที่จะมาในลูกอมดาวผมคิดว่าน่าจะเป็นคิมุนนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มารีวิวอีเวนต์ให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการทำอีเวนต์เนาะนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ support นะครับ แล้วก็เข้ามาชมคลิปจนจบเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เว้นนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่เว้นหน้าครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ